อย่างไรก็ดีนะครับภายหลังจากที่ศาลนั้นได้มีคำตัดสินออกมาเมื่อวานนี้นะครับทำให้มีหลายกลุ่มประชาชนนั้นออกมาแสดงความคิดเห็นนะครับนอกเหนือจากการแสดงความคิดเห็นแล้วนะครับก็มีผู้ที่ต้องการออกไปใช้สิทธิเลือกตั้งเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์นั้นออกมาประท้วงด้วยนะครับที่ศาลรัฐธรรมนูญที่ตัดสินใจให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะนะครับนอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับก็ยังมีการไปจุดเทียนไว้อาลัยกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญด้วยครับ นี่เป็นกิจกรรมที่เครือข่ายนักกิจกรรมเพื่อสังคมอาทิสหพันธ์นิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยหรือสนนท.กลุ่มพอกันทีกลุ่มวันใหม่และกลุ่มธรรมศาสตร์เสรีเพื่อประชาธิปไตย ร่วมกันจัดกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์เพื่อไว้อาลัยต่อคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ให้การเลือกตั้งทั่วไปเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์เป็นโมฆะเมื่อค่ำวันนี้ นายสุพัฒน์อาสาศรีนะครับเลขาธิการสนนท.ระบุว่าศาลรัฐธรรมนูญนั้นได้ก้าวล่วงอำนาจของประชาชนเพราะ 20 กว่าล้านเสียงที่ต้องการออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งต้องถูกล้มด้วยอำนาจที่ไม่ชอบธรรม โดยเห็นว่าการเมืองควรต้องแก้ด้วยการเมืองพร้อมฝากไปยังม็อบประชาธิปัตย์ว่าการคุกคามฝ่ายประชาธิปไตยเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้น
สถานการณ์วันนี้เนี่ยเราต้องการแสดงออกสัญลักษณ์เชิงการเมืองนะครับเราพยายามจะไว้อาลัยประชาธิปไตยนั่นหมายถึงว่าวันนี้ประเทศไทยถูกก้าวล่วงโดยอำนาจของตุลาการ ซึ่งความจริงแล้วอำนาจทางรัฐสภาก็ได้มีการยุบสภาไปแล้วนะครับและมีการกำหนดการเลือกตั้งเมื่อ 2 กุมภาพันธ์ 2557 ไปแล้ว ซึ่งความเป็นจริงว่าวันนี้เรายังถูกองค์กรอิสระเข้ามาแทรกแซงขบวนการประชาธิปไตยมากมายวันนี้สิ่งที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยออกมานั้นมันหมายถึงว่าการไม่เคารพเสียงของพี่น้องประชาชนที่ออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกตั้งซึ่งหมายถึงว่า1สิทธิ์1เสียงคนเท่ากัน องค์กรตุลาการที่เป็นองค์กรสถิตยุติธรรมนั่นหมายถึงว่าไม่เคารพความเป็นมนุษย์ไม่เคารพสิทธิเสรีภาพของประชาชนวันนี้เราเลยมาไว้อาลัยที่ทั้งอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยและก็ที่ศาลรัฐธรรมนูญแห่งนี้ครับผม
เช่นเดียวกันกับสหายเดียกลุ่มพอกันทีที่ยืนยันว่าศาลรัฐธรรมนูญนั้นไม่มีอำนาจมาก้าวล่วงอำนาจของประชาชนที่ออกมาทำหน้าที่ในฐานะเจ้าของอธิปไตย โดยเรียกร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญชุดนี้แสดงความรับผิดชอบด้วยการลาออกทั้งคณะ
แล้วองค์กรใดล่ะฮะทำให้การเลือกตั้งมันคนละวันกัน อย่างกกต.อย่างเงี้ยผมอ่านดูเนี่ย 4-5 ข้อที่ ผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยยื่นฟ้องศาลเนี่ย มีฟ้องกกต.พูดถึงกกต.ผิดหมดเลยแต่ไม่มีบทลงโทษกกต.แต่กลับมาลงโทษประชาชนให้ประชาชนไม่เลือกตั้งใหม่อย่างนี้มันยุติธรรมอย่างไรฮะ ผมเรียกร้องนะฮะขอให้ศาลรัฐธรรมนูญลาออก คุณไม่เหมาะสมกับตำแหน่งนี้แล้วฮะคุณไม่มีความเป็นกลาง คุณตัดสินลำเอียง
โดยก่อนการจุดเทียนไว้อาลัยศาลรัฐธรรมนูญนักกิจกรรมทางการเมืองกลุ่มเดียวกันนี้ได้ร่วมกันนำผ้าสีดำขนาดใหญ่คลุมไปที่ตัวอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยในฐานะสัญลักษณ์ของประชาธิปไตยเพื่อไว้อาลัย และแสดงให้เห็นว่าประชาธิปไตยของประเทศกำลังเข้าสู่สภาวะความมืดมนอีกครั้งจากคำวินิจฉัยของคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่มีคำสั่งให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะ เพราะศาลรัฐธรรมนูญไม่ควรมีอำนาจเหนือกว่าประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งกว่า 20 ล้านเสียงที่ได้ไปลงคะแนนมา และคำตัดสินในวันนี้ถือเป็นการนำสังคมไทยไปสู่ทางตันเป็นความจงใจที่จะบีบให้เกิดการสรรหานายกรัฐมนตรีคนกลางที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง ซึ่งไม่มีกฎหมายข้อใดมารองรับและเป็นการกระทำที่ละเมิดอำนาจอธิปไตยของประชาชนอย่างรุนแรง โดยก่อนที่จะมีการจัดกิจกรรมคลุมผ้าดำอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยได้มีการนำข้าวเหนียวมะม่วงไปมอบให้กับพลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีเพื่อเรียกร้องให้พลเอกเปรมหยุดพฤติกรรมหรือการส่งสัญญาณให้กองทัพออกมาแทรกแซงล้มล้างระบอบประชาธิปไตย หลังจากไปเป็นประธานพิธีเปิดอนุสาวรีย์พลเอกกฤษศรีวราและได้ชี้ข้อความใต้ป้ายที่กล่าวว่าทหารเป็นที่พึ่งสุดท้ายของประชาชนให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกได้อ่าน ซึ่งสามารถเข้าใจได้ว่าเป็นการส่งนัยยะทางการเมืองให้พลเอกประยุทธ์ทำการรัฐประหาร โดยการมอบข้าวเหนียวมะม่วงให้นั้นเป็นสัญลักษณ์เพื่อให้พลเอกเปรมได้รำลึกถึงการเสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำของพลเอกกฤษเมื่อกว่า 30 ปีที่แล้ว หลังจากที่รับประทานข้าวเหนียวมะม่วง ก่อนเกิดเหตุการณ์ 6 ตุลาคม 2519 ซึ่งเชื่อว่าน่าจะเป็นฝีมือของฝ่ายอำมาตย์ที่ไม่อยากให้ความลับรั่วไหลออกไป โดยพลเอกเปรมในฐานะผู้รับใช้อำมาตย์ใหญ่และกลุ่มความลับเอาไว้หลายประการก็อาจจะโดนกระทำแบบเดียวกันได้ ขณะที่ช่วงเที่ยงของวันเดียวกันที่สวนเบญจสิริได้มีการจัดกิจกรรมแต่งชุดดำเพื่อต่อต้านคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะ ซึ่งกิจกรรมนี้มีประชาชนมาจากทุกที่เพื่อแสดงพลังของประชาชน 20 ล้านเสียงที่ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง และเห็นว่าการตัดสินให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะนั้นเป็นการไม่เคารพสิทธิของประชาชนที่ทำตามระบอบประชาธิปไตยโดยมีการชูป้ายข้อความต่างๆเพื่อแสดงให้เห็นว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญไม่ควรละเมิดสิทธิของประชาชน